ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเย็นวันนี้ ธีราทรนักเตะไทยคนแรกเล่นฟุตบอลชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ โดยงานที่ทางธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยกำลังจะลุ้นเป็นนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่เล่นรายการฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อทางฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบเอ็ด หรือศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะฮะ จะมีการแข่งขันขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม โดยปีนี้จะมีการเอาแชมป์เจลีกหนึ่งในรายการ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเข้าร่วมในการแข่งขันในครั้งนี้กันอีกด้วยนะ ซึ่งทีมของโกอุ้มธีราทรบุญมาทันกำลังอยู่ในเส้นทางเบียดลุ้นแชมป์กับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ โดยตอนนี้มารินอสทำแต้มห่างเหลือเพียงแค่ หก แต้มเท่านั้น อีกทั้งคาวาซากิฟรอนตาเล่ในช่วงหลังต้องขาดผู้เล่นคนสำคัญอย่างทางคาโอรุมิโตมะที่ย้ายไปที่ฟุตบอลภารกิจในครั้งนี้ ซึ่งทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมีโอกาสที่จะสามารถทำแต้มแซงคว้าแชมป์ได้ ซึ่งพวกเขาเคยทำมาแล้วในยุคของธีราทรในปี สองพันสิบเก้า จะทำให้พวกเขานั้นได้เข้าร่วมการแข่งขันในการนี้ทันทีซึ่งนั่นหมายความว่าเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันจะกลายเป็นนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์นะฮะที่เล่นในรายการฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์โลกนี้ทันทีสำหรับการแข่งขันฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบเอ็ด จะนำแชมป์สโมสรของแต่ละทวีปลงทำการแข่งขันประกอบไปด้วยแชมป์ยุโรป แชมป์อเมริกาใต้ แชมป์เอเชีย แชมป์แอฟริกา แชมป์คอนคาเคฟ และก็แชมป์โอเชียเนีย หก ทีม เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ โดยแชมป์โอเชียเนียจะต้องพบกับทางทีมแชมป์เจลีกหนึ่งนะฮะในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ในรอบเพย์ออฟก็จะมี เชลซี อังกฤษนะฮะ แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันยี่สิบ อันอารีสปอร์ติ้งคลับจากอียิปต์แชมป์ชิงแชมป์สโมสรแอฟริกาใต้ปี สองพันยี่สิบ อัลแลนซิตี้จากนิวซีแลนด์ตัวแทนจากทางโซนโอเชียเนีย แชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด แชมป์โคปาเบอร์ตาริดอส สองพันยี่สิบเอ็ด และก็แชมป์ชิงแชมป์สโมสรคอนคาเคฟ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับนะครับผมเป็นว่าเอาทั้ง หก สโมสรแชมป์เนี่ยมาแข่งขันกันนะฮะ และก็มาไฟกันว่าใครนั้นจะสามารถเป็นที่หนึ่งในสโมสรโลกในครั้งนี้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันไปลุยศึกสโมสรโลกกันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกันครับ ยิงแฮตทริกยังไม่พอใจไมดาทุบสถิติสปรินต์ของตนเองเกมถล่มโออิตะ โดยไดเซนไมดะนะครับผมดาวเตะวัยสามปีของทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเพิ่งทำแฮตทริกใส่ทางโออิตะโทริตะช่วยทีมเอาชนะไปด้วยสกอร์ ห้าต่อหนึ่ง โดยเกมนี้เจ้าตัวสามารถสร้างสถิติสปรินต์มากที่สุดของตนเองกันอีกครั้งโดยทำไปได้ถึง หกสิบสี่ ครั้งโดยก่อนหน้านี้ไบดะทำสถิตินะฮะสปรินต์มากที่สุดถึง หกสิบสอง ครั้งในเกมพบกับทางเซเลโซซาก้าวันที่ หก เมษายน ปี หกสี่ โดยเกมนี้ไมดะไม่เพียงแต่สร้างสถิติสปรินต์มากที่สุดแต่ก็ยังสามารถตะบันแฮตทริกได้อีกด้วยทำให้เขายิงไปแล้วทั้งหมด สิบสาม ประตูในศึกเจลีกหนึ่งในซีซั่นนี้ซึ่งเทียบเท่ากับทางเลอันโดดามิเยาของทางฟอนตาเล่และก็ตามหลังเคียวโกะฟุรุฮาชิดาวเตะของทางวิสเซลโกเบที่ย้ายไปร่วมทัพกลาสโกเชลติกที่ยิงได้ถึง สิบห้า ประตูกันเลยทีเดียวนะนะนะผมเป็นว่างานนี้มาอิดะนะฮะถือว่ากลับมาครั้งนี้ไม่ธรรมดาจริง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เอ ไอ เอส Play ยิงสดฟุตบอลไทยทุกรายการตลอดซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ลูกค้ามือถือทุกค่ายชมฟรีนะ โดย เอ ไอ เอส นะผมเคียงข้างวงการลูกหนังเตรียมยิงสดฟุตบอลไทยลีกส่งความสุขคนไทยสู้วิกฤตจัดเต็มทุกรายการการแข่งขันในรายการใหม่นี้โดยลูกค้ามือถือทุกค่ายรับชมฟรีที่ เอ ไอ เอส Play โดยทาง เอ ไอ เอส Play นะผมเตรียมถ่ายทอดสดอีกหนึ่งสุดยอดคอนเทนต์กีฬาขวัญใจมหาชนทางไทยนะฮะอย่างทางฟุตบอลไทยลีกโดยครอบคลุมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลลีกอาชีพรายการต่างๆของไทยทั้งไทยลีก หนึ่งถึงสาม เอฟ เอ คัพ และก็ลีกคัพรวมถึงฟุตบอลทีมชาติไทยฟุตซอลทีมชาติไทยโดยลิขสิทธิ์ดังกล่าวนั้นครอบคลุมทุกแพลตฟอร์มทั้งชมสดย้อนหลังและก็ไฮไลท์สำคัญที่พร้อมให้แฟนบอลไทยทุกคนได้รับชมฟรีในรายการใหม่นี้ บน เอ ไอ เอส Play แบบ Full เอช ดี จัดเต็มส่งตรงจากสนามถึงหน้าจอยืนยันทุ่มเต็มที่เพื่อจะให้วงการฟุตบอลไทยเดินหน้าต่อไปในช่วงวิกฤตการณ์โควิดในครั้งนี้ โดยนายปรัชนาลีพนังนะฮะหัวหน้าผู้บริหารกลุ่มลูกค้าทั่วไปของ เอ ไอ เอส ได้เปิดเผยมาว่า ในฐานะ Digital Rights Service Provider นอกเหนือจากจะมุ่งมั่นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลเพื่อเสริมขีดความสามารถของทุกคนทุกภาคส่วนรวมถึงร่วมต้านวิกฤตโควิดแล้วสิ่งที่เราให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่องก็คือการเป็นช่องทางหลักเพื่อจะเชื่อมต่อคอนเทนต์ยอดนิยมทั้งในระดับโลกและก็ในใจมหาชนชาวไทยเพื่อส่งมอบความสุขและก็กำลังใจในช่วงเวลาที่ทุกคนต้องรับมือกับความท้าทายไม่ว่าจะเป็น Disney Plus Hotstar โตเกียวโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีรวมไปถึงคลังคอนเทนต์ความบันเทิงมหาศาลในทุกรูปแบบผ่านทาง เอ ไอ เอส Play ถือเป็นความภาคภูมิใจและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งของ เอ ไอ เอส Play นะที่ได้รับสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก หนึ่งถึงสาม เอฟ เอ คัพ และก็ลีกคัพรวมถึงฟุตบอลทีมชาติไทยและก็ฟุตซอลทีมชาติไทยซึ่งถือเป็นการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไทยไปสู่สายตาแฟนบอลทุกคนโดยเรามุ่งมั่นที่จะทำให้ เอ ไอ เอส Play นั้นเป็นช่องทางหลักเชื่อมต่อเสียงเชียร์ความสุขความหวังและพลัง ระหว่างนักเตะกับแฟนบอลได้อย่างไร้รอยต่อ ท่ามกลางข้อจำกัดของการเข้าชมในสนาม ระหว่างช่วงสภาวะการแพร่ระบาด รวมไปถึงเคียงข้างทุกภาคส่วนของวงการฟุตบอลไทย ขณะที่อุตสาหกรรมกีฬาของประเทศไทย ให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างดีที่สุด จนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติ โดยนายปรารถนาย้ำมาว่าขอยืนยันถึงความพร้อมทางด้านโครงข่ายในฐานะผู้ที่มีคลื่นความถี่มากที่สุดในประเทศ และด้านการบริหารการจัดคอนเทนต์คุณภาพที่ดี จากความทุ่มเทของทีมงานกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ชีวิต เพื่อจะมอบประสบการณ์คอนเทนต์คุณภาพที่ดีจากไทยลีกให้แก่คนไทย จากวันนี้เป็นต้นไป ทั้งนี้แฟนบอลไทยสามารถรับชมการถ่ายทอดสดแบบ Full เอช ดี นะฮะ รวมถึงเชียร์ทีมในดวงใจผ่าน เอ ไอ เอส Play ทั้งบนมือถือผ่านแอปพลิเคชัน กล่อง เอ ไอ เอส Play Box Samsung Smart ที วี Apple ที วี และก็เว็บไซต์ เอ ไอ เอส Play เอ ไอ เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช โดยนะฮะ พร้อมจัดเต็มตอบโจทย์แฟนบอลชาวไทย ในการแข่งขันทั้งฟุตบอลไทยลีก หนึ่งถึงสาม เอฟ เอ คัพ และก็ลีกคัพ รวมถึงทีมชาติไทยและฟุตซอลทีมชาติไทย ทั้งชมสดย้อนหลังไฮไลท์ทีเด็ด ที่พร้อมให้ลูกค้า เอ ไอ เอส และก็แฟนบอลไทยรับชมฟรี ในรายการใหม่นี้ รวมแล้วกว่า หกร้อย แมตช์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย และไม่ต้องสมัครแพ็กเกจเพิ่มเติม ทั้งนี้จะมีการประชาสัมพันธ์ตามตารางการแข่งขัน และการถ่ายทอดสดอย่างต่อเนื่องกันต่อไปนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ เป็นอีกหนึ่งค่ายผู้นำที่ให้เปิดรับชมการดูถ่ายทอดสดฟุตบอลไทย และก็ทีมชาติไทย และก็อีกหลายๆอย่างนะฮะ ซึ่ง เอ เอส นั้นก็จัดเต็มให้เลย งานนี้ต้องมารอลุ้นกันว่าทางสบคนั้นจะเปิดให้เตะกันตามปกติได้ในช่วงวันที่สามกันยายนที่ถึงนี้ได้ไหม ถ้าได้นี้ลุ้นกันสนุกอย่างแน่นอนครับ ก็ฝากติดตามชมกันต่อไปก็ได้กันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บี จี พี ยู มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์สู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ โดยงานนี้เดอะแรปปิด บี จี ปทุมนะฮะ หรือ บี จี พี ยู แชมป์ไทยลีกในรายการล่าสุดที่ผ่านมา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือโรงพยาบาลที่ขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับใช้ในการรักษาผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ในเวลานี้ ซึ่งทำให้มีผู้ติดเชื้อต่อวันไม่น้อยกว่า สองหมื่น ราย ภายใต้โครงการ Helping Hand for Hero เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์นำไปใช้รักษาผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพียงพอในช่วงวิกฤตนี้ โดยท่านประธานเจ้าที่บริหารของสโมสร บี จี ปทุม และก็วิกเตอร์คาโดโซ กัปตันทีม เป็นตัวแทนมอบให้แก่โรงพยาบาล ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี จำนวน สอง แห่งได้แก่โรงพยาบาลธัญบุรี และก็โรงพยาบาลลำลูกกา ซึ่งส่วนหนึ่งของอุปกรณ์ที่นำไปมอบนั้น เป็นการได้รับจากการบริจาคของนักกีฬา เจ้าหน้าที่ทีม และก็ผู้บริหารของสโมสร รวมมูลค่ากว่า เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท โดยได้รับเกียรติจากทางนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นผู้รับมอบณศาลากลางจังหวัดปทุมธานีในครั้งนี้ สำหรับทางสโมสร บี จี ปทุมนะฮะมีคิวการแข่งขันไทยลีกนัดแรกนั้นในวันที่ ห้า กันยายนออกไปเยือนทีมชลบุรี เอฟ ซี ซึ่งจะแข่งขันที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดเนื่องจากทางชลบุรีเป็นพื้นที่สีแดงเข้มณเวลานี้ ก็เป็นว่างานนี้นะผมช่วยๆกันนะฮะจะได้ฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันและบอลไทยลีกจะได้กลับมาเตะกันอีกครั้งแบบมีผู้ชมสักที และนี่ก็เป็นทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ผู้คลั่งฟุตบอลไทยครับ